สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับมาดามป้าแต้ง Finland ค่ะ วันนี้หิมะตกโปรยปลายนะคะก็จะออกไปซื้ออาหารเนาะก่อนจะไปซื้ออาหารก็ต้อง มาเอาหิมะออกจากรถก่อนนะคะ น้องเข้าหมักหิมะอยู่หลายวันแล้วค่ะเพราะว่า ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยไม่ได้ขุดน้องออกจากหิมะนะคะจริงๆแล้วโรงรถก็มีนะคะแล้วไม่อยากจะขับไปไกลเนาะเวลาขับรถไปจอดแล้วหิ้วของขึ้นมาน่ะ ทางมันก็ลื่นนะคะก็เลยไม่สะดวกก็เลยเอามาจอดไว้ตรงหน้าบันไดเลยค่ะเอามาชมกันค่ะพี่น้องค่ะดูค่ะเอามาฝากนะคะพี่น้องทางเมืองไทยเนาะเนี่ย หนาวหนาวเย็นเย็นหนาวเหน็บเหลือเกินพี่น้องขาเนี่ย นะคะ รอบๆรถอันนี้อันนี้จะขูดออกไปเอ่อครั้งหนึ่งแล้วนางถึงไม่ติดมากนะคะตอนนี้ก็จะโปรยปลายนะคะมากมายเลยเดี๋ยวพี่น้องดูรอบๆนะคะ นะคะ อันนี้ก็ <laughs> เห็นไหมคะกิ่งต้นไม้ต้นไหนที่ไม่มีใบอ่ะหิมะก็จะไปเกาะนะคะ ตามนี้เนาะ อ่ะมาชมกันนะ จ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นแปรงนะคะด้านนี้ก็เอาเอาเอาไว้ขูดอ่าขูดน้ำแข็งเนาะเนี่ยประมาณนี้ทีนี้ว่า ด้วยด้วยความเราเป็นคนเอเชียเนาะ เราก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อ่าป้าแต้งก็เลยซื้อ แบบเป็นเป็นเป็นด้ามที่ ยาวๆออกมาได้ค่ะเวลาเรากวาดเราก็จะได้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 ถึงเนาะอย่างนี้ค่ะ ด้วยเราแขนสั้นนะคะกวาดก็กวาดทีละฝั่งทีละครึ่งเนาะ เราจะไม่กวาดเอ่อเหมือน เหมือนคนที่นี่นะคนที่นี่เขาเขาเป็นเอ่อคนยุโรปเขาก็จะ เอ่อแขนเขาจะยาวเนาะ อย่างของเรานะ คนเอเชียแขนขาก็จะสั้นกว่าเขาหน่อยนึงนะคะด้วยเอ่อชาติพันธุ์นะคะ เดี๋ยวกวาดหิมะออกแล้วเราเราจะต้องใช้อันนี้ขูดด้วยค่ะ ก็จะขูดอย่างนี้ก็จะขูดอย่างนี้นะคะ โอ้ย ยากเถอะเนาะขี่ไม่ค่อยจะออกละ คนแข็งแรงก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะคนแข็งแรงเขาก็จะขูดปั๊บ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 เขาก็จะโอเคละ นะคะ รถนี่ก็อายุ อายุเอ่อ เท่ากับแก่แก่พอๆกับเจ้าของนะคะ <laughs> แก่พอๆกันพี่น้องจ๋า นะคะ รถก็เก่าคนก็แก่เนาะบ้านก็เก่า อ้าวว่ากันไปสู้กันไปพี่น้องจ๋าชีวิต เอ่อเมืองนอก ชีวิต ข้ามชาตินะคะ ก็ทำมาหากินกันไปเนาะแล้วแต่ละคนว่าจะ มีทิศทางการทำมาหากินเลี้ยงชีพแบบไหนนะคะ อ่ะ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยว ป้าแต้งจะไปเอากุญแจมาล่ำหมิ่นข้างในก่อนเนาะเพราะว่ากุญแจอยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันอีกครั้งนะคะเสร็จเรียบร้อยจะเอามาให้ดูใหม่นะคะ จ้าพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วนะคะ พอดีฝนตกไปปล่อยมานิดนึงก็มาล้างช่วยล้างให้เอี่ยมอ่องพอแล้วก็มาสตาร์ทสตาร์ทไม่ติดค่ะเพราะรถมันเก่าแล้วก็เลยแบตเตอรี่ใหม่อยู่แต่ว่ามันไม่ติดก็เลยต้องมาอย่างนี้ค่ะพี่น้องเนี่ย มาเสียบ เสียบ สายชาร์จนะคะ อ่าชาร์จแบตเตอรี่เนาะนี่ก็ทำมาอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ต่อไว้ ตรงนี้นะคะ เนี่ย มันเราผู้หญิงเนาะ มันไม่ค่อยเข้าใจอะไรก็เห็นเขาทำก็ทำอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะนี่ ก็ต่อจากเสาไฟที่นี่มานะคะ ก็ต้องรออีกสักพักนะคะพี่น้องค่ะก็เป็นเป็นชั่วโมงอะค่ะเป็นชั่วโมงนะคะกว่าจะ ได้ไปซื้ออาหารวันนี้ก็คงจะไม่พ้น อาหาร ประจำบ้านนะคะ มาม่านะคะ จ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะยังไงก็ขอฝากติดตามนะคะ ช่องเล็กๆของป้าแต้งด้วยนะคะแล้วนะคะเดี๋ยวจะหาคลิป ช่วงฤดูหิมะมาให้พี่น้องชมอีกเนาะ ฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย